สวัสดีค่ะน้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ นานแล้วนะคะที่น้ำส้มไม่ได้แต่งชุดไทยๆนะคะ หวานๆแบบนี้นะคะ ปกติจะ ปกติเราจะใส่ กางเกงถ่ายนะคะ แล้วก็เสื้อลูกไม้รุ่นล่าสุดนะคะ รุ่นเปิดตัวไปต้นเดือนสิงหาเนี่ยก็น้ำส้มใส่หุ่นถ่าย แต่ว่าวันนี้นะคะ รุ่นที่สองของเดือนสิงหานะคะ เสื้อลูกไม้จากร้านลูกไม้วิภานะคะ น้ำส้มใส่เองให้ดูนะคะ วันนี้หวานมากนะคะ หวานจริงๆนะคะ แล้วก็เสื้อตัวนี้เนี่ยแบบใหม่ล่าสุดของเรานะคะ คุณแม่คะให้ดูไกลๆก่อนนะคะ หมุนให้ดูก่อนรอบตัวนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นคอกลมค่ะ เดี๋ยวน้ำส้มจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นคอกลมนะคะ คอกลมปาดนะคะ แล้วก็ด้วยความที่ตรงนี้จะเป็นซับในแบบว่าเป็น ซับในตัวโค้งแบบนี้ ซับในครึ่งตัวนะคะ แบบนี้ ตรงนี้จะคล้ายๆเห็นเป็น ซี ทู นะคะ เพราะว่าผ้าตัวนี้เป็นผ้าบุหงานะคะ ตัวนี้จะแบบว่าเห็นแบบเห็น ซี ทู ไว้น้อยนะคะ แบบสวยๆนะคะ ตัวนี้พับกุ้นให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้มาเป็นแขนสองชั้นค่ะคุณแม่คะ ตัวนี้เป็นแขนกระบอกนะคะ ด้านในเป็นแขนกระบอกความยาวประมาณสี่ส่วนนะคะ แล้วก็มีชั้นที่สองคุมมาอีกชั้นหนึ่งนะคะ เป็นสองชั้นแบบนี้นะคะ ให้ความรู้สึกแบบว่าหรูหราเรียบร้อยนะคะ สวยหวานมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ด้านในนะคะ ในแต่ละชั้นเนี่ย อย่างที่บอกค่ะ คืองานเสื้อลูกไม้ของเราจะรองด้วยผ้าตาข่ายนะคะ ด้านในให้ทุกตัว อย่างตัวนี้ด้านในรองให้นะคะ คุณแม่ค่ะ รองให้หนึ่งชั้น แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็รองให้อีกหนึ่งชั้นนะคะ ตัวนี้จริงๆไม่ได้ไม่จำเป็นต้องรองให้ก็ได้ แต่เรารองให้เพื่อให้มันผ้าด้านบนเนี่ยคือมีความเฟิร์มอยู่ทรงสวยนะคะ แล้วก็ตัวนี้มีการแต่งช่อดอกไม้สวยๆให้บริเวณเอ่อบ่าทางด้านซ้ายนะคะ ตัวนี้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าบุหงาปักดอกนูนนะคะ บุหงาเนื้อนิ่มสบายนะคะ แล้วก็ลายดอกอยากจะบอกว่าลายนี้คือดอกชัดคมชัด แล้วก็ดอกแน่นมากๆนะคะ สีมีทั้งหมดห้าสีค่ะ น้ำส้มเปิดตัวด้วยสีชมพูนะคะ สีชมพูหวานนะคะ สีนี้นะคะ ตัวนี้เป็นซิปหลังนะคะ เป็นซิปหลัง ด้านหลังจะเห็นเป็นแบบนี้นะคะ เมื่อกี้หมุนให้ดูแล้วนะคะ ด้านหลังจะเห็นเป็นแบบนี้นะคะ ในส่วนของแขนนะคะ ด้านหลังจะเห็นเป็นแบบนี้ นะคะ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำส้มจะยกสีให้ดูทั้งหมดทุกสีทั้งห้าสีก่อนนะคะ แล้วก็ตัดสินใจว่าแม่ชอบสีไหนนะคะ รุ่นนี้ผ้าซับในของเราอัดกาวให้นะคะ อัดกาวให้ทำให้ผ้าเนี่ยเฟิร์มอยู่ทรงสวยนะคะ ผ้าสวยมาก แล้วก็ตัวนี้ไม่มีเลื่อมนะคะ แต่ดอกเขาคมชัดและด้วยแบบที่ค่อนข้างจะหรูหราอลังการนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าใส่แล้วไปน้อยหน้าใครแน่นอน ใส่แล้วสวยเด่นสุดในงานนะคะคุณแม่คะ เดี๋ยวน้ำส้มยกก่อนห้าสีนะ แล้วก็เดี๋ยวน้ำส้มจะเปลี่ยนให้ดูทุกสีนะคะ ถ้าอยากได้เก็บไว้นะคะ ยังไงได้ใช้แน่นอน ถ้าไม่รู้จะรับสีไหน แนะนำสีแรกนะคะ ตัวนี้เป็นสีชมพูนะคะ เป็นชมพูแบบว่า เป็นชมพูกลางๆนะคะ ที่แบบว่าเอ่ออาจจะมาโทนกลีบบัวนิดนึงเหมือนใส่ม่วงลงไปนิดนึงนะคะ เป็นชมพูกลีบบัวชมพูสวยนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ไปทางโอรสนะ แล้วก็สีที่สองค่ะ สีนี้จะเป็นสีแดง สีนี้จะบอกว่าสวยมาก เพราะว่าซับในด้านในอันนี้เราดีไซน์มาให้ คือถ้าแบบว่าเป็นเป็นแบบว่า ผ้าลูกไม้สีไหน แล้วก็ซับในกับกาวสีนั้น ดอกมันจะไม่เด่น ตัวนี้เราตั้งใจใช้ซับในกับผ้ากาวของซับในให้อ่อนกว่า เพื่อจะขับดอกให้เด่น แม่ขาเห็นดอกไหมคะ ดอกแน่นมาก ดอกเยอะ ดอกเต็ม ดอกสวยนะคะ แล้วก็เด่นมากด้วย สีนี้เดี๋ยวไปใส่ให้ดูรับรองชอบนะคะ คลิปนี้ยาวแน่นอน จะบอกให้ เพราะว่าสวยมีตั้งห้าสี สีที่สามตัวนี้ของจริงจะเป็นสีน้ำตาลทองนะคะ น้ำตาลทองคือแบบว่าเขาจะไม่ใช่น้ำตาลแก่น้ำตาลหม่นน้ำตาลต้นไม้ใดๆนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำตาลผสมเหลืองนะคะ อย่างที่บอกตัวนี้ก็เช่นเดียวกันของจริงคือซับในจะใช้เป็นสีเหลืองทอง และด้านนอกคือทำให้ดอกอ่ะมันดูเด่น นะคะ เดี๋ยวสีนี้รับรองไปเปลี่ยนให้ดูก็ต้องชอบ เพราะว่าสีนี้เนี่ยให้อารมณ์แบบว่าหรูหรา สีชมพูอารมณ์แบบว่าหวานๆนะคะ ตัวนี้ให้อารมณ์หรูหราเลยนะคะ สีแดงกับสีนี้ ต่อไปเป็นสีเทาฟ้าบ้างนะคะ สีเทาฟ้าแน่นอนค่ะ ผ้าลูกไม้ด้านนอกเป็นสีเทานะคะ น้ำส้มใช้ผ้า ซับในกับผ้ากาวเป็นสีขาวให้นะคะ จะทำให้ขับดอกออกมาแล้วเด่นสว่างแล้วก็หวานมากๆนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกธีมหนึ่งยอดฮิตเลยนะคะ สีฟ้าเทานะคะ ตัวนี้งานแต่งธีมเทาได้ธีมฟ้าได้นะคะ สวยหวาน มาถึงสีสุดท้ายตัวนี้จะบอกเลยว่าเป็นสีเหลืองทองค่ะ ตัวนี้เป็นสีเหลืองทองค่ะ ขับดอกให้เด่นด้วยผ้าซับในที่เอ่อของเราใช้ผ้าซับในที่แตกต่างกับตัวผ้าลูกไม้ มันจะขับดอกให้เด่นขึ้นค่ะคุณแม่ เอาละค่ะ บอกราคาก่อนสำหรับตัวนี้เป็นงาน pre-order นะคะ เป็นงาน pre-order มีพร้อมส่งเฉพาะตัวโชว์เท่านั้น คือตัวที่น้ำส้มใส่ น้ำส้มอกจริงแค่ สามสิบสาม แต่ว่าน้ำส้มอะใส่เสื้อในดุมๆนิดนึง แล้วก็ใส่ไซส์ สามสิบแปด ในการ present นะคะ เป็นไซส์เล็กสุดที่เรามีเออจริงๆแล้วเราสามารถตัดได้นะคะ สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ อันนี้ราคาเดียวกันทั้งหมดนะคะ รุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตัวโชว์ไซส์สามสิบแปดทุกสีนะคะ มีพร้อมส่งแค่ตัวโชว์คือไซส์สามสิบแปดนอกนั้นเป็นงาน pre-order ทั้งหมด รอสินค้าไม่นานค่ะ แล้วแต่คิวนะคะ โดยเฉลี่ยแล้วประมาณ หนึ่ง สัปดาห์หรือประมาณ เจ็ด วันเท่านั้นนะคะ อาจจะเร็วกว่านั้นหรือช้ากว่านั้นก็คือแล้วแต่คิวลำดับการสั่งเข้ามาอีกทีนึงนะคะ ก็โชว์สีทั้งหมดไปแล้ว โชว์แบบไปแล้วนะคะ แบบด้านข้างเห็นเป็นแบบนี้ ด้านหน้าแบบนี้ ด้านหลังแบบนี้ อันนี้คืองานด้านหลัง อีกข้อหนึ่งที่จะบอกด้านหลังนะคะ ตัวนี้ด้านหลังเราจะไม่แต่งข้างบน แต่เราจะไปแต่งข้างล่างเป็นชาย อันนี้คืองานเซาะลูกไม้เซาะดอกมาแต่งชาย แม่จะเห็นว่าชายมันจะกุ้งกิ้งแบบนี้ อันนี้คือเราแต่งข้างล่างแทน เปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนบ้างนะคะ เพราะว่าเราใช้เชิงแม่ขาตรงแขนเนี่ย แขนทั้งสองชั้นเลย ก็คือแขนชั้นบนและชั้นล่างตัวนี้เป็นเชิงหมดแล้วนะคะ และด้านหน้าก็เป็นเชิง ด้านหลังเราเลยเปลี่ยนเป็นการแต่งนะคะ จะได้ดูไม่ตัน ดูกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ แบบนี้น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวน้ำส้มจะไปเปลี่ยนให้ดูทั้ง ห้าสีเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูสีต่อไปกัน สีที่สองนะคะ คุณแม่สีนี้เป็นสีแดงค่ะ ตัวนี้ของจริงนะคะ ลูกไม้เนี่ยจะเป็นแดงเลือดหมูค่ะ จะเป็นแดงที่ค่อนข้างจะเข้มนิดนึง ไม่ใช่แดงแป๊ดแดงสดนะคะ ตัวนี้เป็นแดงเลือดหมูนะคะ ของจริงจะให้ความรู้สึกหรูหราด้วยความที่เขาเป็นแดงเข้มเนาะ ไม่ใช่แดงสด แล้วก็ตัวนี้อย่างที่บอกคือน้ำส้มลองลองใช้ซับในที่สีเดียวกันกับเนื้อผ้าลูกไม้มาลองปุ๊บมันทำให้ดูตันนะคะ น้ำส้มก็เลยใช้ผ้าซับในสีที่อ่อนกว่านะคะ แล้วก็เป็นเฉดที่ลองกันแล้วสวยพอดีนะคะ ตัวนี้ด้านในซับในอัดกาวให้นะคะ ทั้งซับในอัดกาว แล้วก็คือแบบซับในสีสันแล้วก็กาวที่ใช้เนี่ย คือทำให้ตัวนี้ออกมาสีประมาณนี้ ด้านในช่วงแขนตัวนี้กรองด้วยผ้าตาข่ายนะคะ ซึ่งเป็นสีเฉดเดียวกันกับตัวผ้าลูกไม้นะคะ ตัวนี้ไม่ดูโป๊ะนะคะ นี่ค่ะเราใช้สีเฉดเดียวกัน ในส่วนของกาวนะคะ ในส่วนของผ้ากาวเนี่ย เราก็ใช้เดี๋ยว ใช่ไหมคะ ในส่วนของผ้ากาวนะคะ เราก็ใช้ผ้ากาวที่มันเป็นสีเฉดเดียวกันนะคะ เราบอกว่างานเราเป๊ะเนี้ยละเอียดเวอร์ ไม่ใช่แบบกาวขาวล้วนทุกสีไม่นะคะ ทุกส่วนทุกสัตว์คิดพิถีพิถันมาแล้วให้ทุกอย่างลงตัวสุดๆนะคะ ตัวนี้สีแดงค่ะ ใครสนใจนะคะ ชื่นชอบนะคะ สามารถสั่งตัดได้นะคะ ไซส์ สามสี่ สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ นะคะ ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท รวมจัดส่งฟรีนะคะ ไซส์ สี่สิบหก สี่สิบแปด ขึ้นไปขออนุญาตบวกค่าผ้าเพิ่มเล็กน้อยนะคะ รหัสอยู่ด้านบนซ้ายมือค่ะ มีทั้งหมด ห้า สีนะคะ สีนี้เป็นสีที่สอง สีแดงค่ะ สนใจสีแดงนะคะ รหัสอยู่ด้านบนนะคะคุณแม่ สีที่แล้วนะคะ สีแรกจะเป็นสีชมพูนะคะ สีนี้เป็นสีแดงค่ะ สีที่สองนะคะ เดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนสีที่สาม สี่ ห้า ให้ดูค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสีน้ำตาลทองนะคะ สีนี้เป็นสีที่สามแล้วนะคะ สีน้ำตาลทอง ตัวนี้ให้ความรู้สึกแบบว่าหรูหราอลังการนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้มก็ไม่ใช่ สีเหลืองทองก็ไม่ใช่นะคะ ตัวนี้ให้ความรู้สึกแบบว่าดูหรู ดูแบบว่าดู น่าเกรงขามประมาณนั้น เดี๋ยวน้ำส้มเทียบกับสีทองให้ดูนะคะคุณแม่ นี่ค่ะ ตัวนี้ของจริงจะเป็นสีเหลืองทอง จะเป็นสีเหลืองนะคะ เหลืองแบบเหลืองเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลทอง เห็นไหมคะ สีจะต่างกัน แต่ว่าสวยเหมือนกัน สวยคนละแบบและคนละอารมณ์นะคะ ตัวนี้จะให้ความรู้สึกที่แบบว่าสว่างสดใสกว่า ตัวนี้จะให้ความรู้สึกแบบว่าดูลึกลับ น่าค้นหา น่าเกรงหา น่าเกรง <laughs> น่าค้นหา น่าเกรงขามากกว่านะคะ ตัวนี้จะให้ความรู้สึกนั้นนะคะ สวย สีนี้ของจริงจะบอกว่าสวยนะคะ สวยทุกสีที่คัดมานะคะ จริงๆแล้ว ห้า สีเนี่ยน้ำส้มเป็นคนคัดเอง เป็นคนเลือกเองกับคุณแม่นะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าน้ำส้มมาชอบทุกสีนะคะ สวยทุกสีแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ธีมงานนะคะ จริงๆแล้วสีนี้ก็เป็นสีอะไรที่เข้ากับผ้าถุงได้ง่ายนะคะ เฉดนี้เข้ากับผ้าถุงได้ง่าย แล้วก็ใส่แล้วก็ นะ สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ใส่ให้ดูแล้วนะคะ สีนี้ เดี๋ยวน้ำส้มจะไปเปลี่ยนสีเหลืองให้เทียบกันนะคะ ว่าคุณแม่จะชอบสีนี้น้ำตาลทองนะคะ หรือเป็นเหลืองไปเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้ถ้าชอบตัวนี้รหัสอยู่ด้านบนซ้ายมือนะคะจำรหัสด้านบนซ้ายมือแล้วโทรไปแจ้งสีน้ำตาลทองค่ะ สีที่สี่แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ใครสนใจรุ่นนี้ย้ำกันอีกครั้งนะคะ รหัสด้านบนซ้ายมือนะคะ คุณแม่ต้องจำรหัสด้านบนซ้ายมือนี้แล้วโทรมาสั่งนะคะ เราจะได้เข้าใจตรงกันว่ารุ่นไหนนะคะ งานนะคะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเป็นงาน pre-order นะคะ มีพร้อมส่งเฉพาะตัวที่น้ำส้มใส่โชว์นะคะ คือไซส์ สามสิบแปด นะคะ ไซส์นะคะ รบกวนเช็คตารางไซส์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับคนที่รับโทรศัพท์นะคะ หรือโทรมาสั่งไลน์มาสั่งนะคะ แนะนำคร่าวๆคืออกจริงบวกสองนิ้วเท่ากับไซส์เสื้อนะคะ ถ้ามีพุงมีหน้าท้องแจ้งด้วยนะคะ ต้นแขนคับใหญ่แจ้งด้วยนะคะ ก็ตามนี้แนะนำกลางๆนะคะ น้ำส้มเนี่ยอกจริงแค่ สามสิบสาม เท่านั้นนะคะ แต่ว่าน้ำส้มใส่เสื้อในแล้วก็ใส่ฟองน้ำเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ไซส์ สามสิบแปด ในการรีวิวนะคะ ก็คืออาจจะรวมนิดนึงนะคะ ก็คือประมาณนี้นะคะ ข้างหลังไม่ได้กัดไว้นะคะ ตัวนี้เป็นสีเหลืองทองค่ะ บอกแล้วว่าสีนี้สวยใส่แล้วขับผิวใส่แล้วสว่างนะคะ ก็ มันมันให้คนละอารมณ์กับสีน้ำตาลทองเมื่อกี้เลยเนาะ เมื่อกี้ก็สวยนะคะ สีนี้ก็สวยใส่แล้วผิวไบรท์มาก ผิวสว่างมากนะคะ แล้วก็สีเหลืองทองก็เป็นสีที่แบบว่าใช้งานได้ง่ายๆอยู่แล้วนะคะ ก็คือจะงานแต่งงานบุญงานบวชงานใดๆก็ได้อยู่แล้วเนาะ ก็สำหรับใครที่ต้องการนะคะ เสื้อลูกไม้สักตัวหนึ่งเก็บไว้สำหรับงานบุญที่จะถึงปลายปีนะคะ รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เชียร์แล้วก็แนะนำนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะเป็นผ้าบุหงาที่ไม่มีเลื่อมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าตัดปัญหาเรื่องความคันออกไปได้เลยนะคะ งานบุญแน่นอนมันไม่มีแอร์อยู่แล้วเนาะ ส่วนมากจะเป็นไม่มีแอร์นะคะ จะเป็นอากาศธรรมชาติหรือไม่ก็พัดลมนะคะ ตัดปัญหาความคันออกไปได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้มั่นใจได้ว่าไม่คันนะคะ ก็ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่แนะนำนะคะ แล้วก็แบบค่อนข้างจะเรียบร้อยนะคะ ด้านในเป็นแขนกระบอกนะคะ แล้วก็คลุมด้วยชั้นหนึ่งเก๋ๆแบบนี้นะคะ ซึ่งของเราเนี่ยคุณแม่ขาเราใช้ชายไอเราใช้เชิงมาทำเป็นแบบฉะปลายแขนนะคะ ให้หมดเลยนะคะ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะคะ ตุ้งติ้งแบบนี้นะคะ เซาะลูกไม้มาแต่งให้ค่ะ เซาะลูกไม้มาแต่งให้นะคะ จะดูสวยหวานแบบนี้ เวลาดูข้างๆจะเห็นเป็นแบบนี้นะคะ เห็นด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ เรียบๆนะคะ ตรงคอจะเรียบนะคะ จะมีตรงช่อดอกไม้ให้แทนนะคะ เห็นด้านหลังจะเห็นเป็นแบบนี้นะคะ สวยนะคะ ตรงนี้เห็นปุ๊บมันก็จะเป็นแบบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแบบนี้นะคะ ราคานะคะย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับไซส์ปกตินะคะ สามสิบสี่ถึงสี่สิบสี่ จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ รวมจัดส่งฟรีค่ะ ก็ใครชอบรุ่นนี้นะคะ มีทั้งหมด ห้า สีนะคะ ย้อนกลับไปดูได้นะคะ ตัวนี้เป็นสีที่สี่ละ เดี๋ยวน้ำส้มจะไปเปลี่ยนสีสุดท้ายมาให้ดูนะคะ สีสุดท้ายนะคะ สีที่ห้านะคะ ตัวนี้เป็นสีเทาอมฟ้า ฟ้าอมเทานะคะ เนื่องจากว่านะคะคุณแม่ลูกไม้ด้านนอกเนี่ยจะเป็นสีฟ้าอมเทา แต่ว่าน้ำส้มใช้ซับในสีโทนออกฟ้าอ่อนเลยนะคะ มาซับนะคะ เพื่อให้ดอกเห็นลายดอกลูกไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะเห็นชัดนะคะ ถ้าใช้สีลูกสีซับในที่มันกลืนกับลูกไม้เนาะ มันจะเบลอ มันจะกลืนไปหมดเลยนะคะ น้ำส้มอยากให้ดอกเด่นนะคะ แล้วก็อยากให้งานออกมาดูสวยหวานนะคะ ซึ่งออกมาสวยหวานสมใจมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ถูกใจจริงๆ สวยมากนะคะ ตัวนี้สีเทาอมฟ้านะคะ ถ้าได้การ์ดงานแต่งสีฟ้าสีเทาได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้หวานด้วยนะคะ จริงๆแล้วเฉดนี้เนี่ยหวานไม่แพ้เฉดสีชมพูเลยนะคะ ตัวนี้นะคะรหัสอยู่ด้านบนนะคะ ถ้าชอบสีนี้นะคะ รีบสั่งรีบจองเลยนะคะ มีทั้งหมด ห้า สีเนาะ มีสีชมพู สีแดง สีน้ำตาลทอง สีเหลือง นะคะ สีเทาอมฟ้านะคะ ราคา หนึ่ง พันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ จะส่งฟรีนะคะ ไซส์ สี่สิบหก สี่สิบแปด ขึ้นไปสามารถสั่งตัดได้นะคะ แต่ขออนุญาตบวกค่าผ้าขึ้นสักเล็กน้อยนะคะ ตัวนี้สวยมากๆเลย ใส่กับอะไรก็ใส่กับผ้าถุงแบบลายไหนก็ง่ายด้วยนะคะ ลายนี้ อันนี้ใส่กับผ้าถุงเป็นผ้าฝ้ายทางเหนือนะคะ หมักโคนทอลายดอกเล็กมานะคะ ซึ่งเข้ากันได้แบบกับดอกนี้พอดีพอดีเลยนะคะ แม่ขาผ้าฝ้ายถ้าอยากได้นะคะ น้องส้มมีนะคะ ที่บอกว่าจะยกให้นะคะ จะยกขึ้นขายยังไม่ได้ยกเลยนะคะ ยังไม่ได้มีเวลายกนะคะ ถ้าอยากได้นะคะ บอกได้เม้นบอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องส้มจะทำคลิปให้นะคะ แต่วันนี้มาขายเสื้อนะคะ รหัสอยู่ด้านบนซ้ายมือค่ะ เชียร์มากๆเลยรุ่นนี้นะคะ ผ้าสวยแล้วก็ราคาไม่แรงมากนะคะ เบาๆนะคะ และที่สำคัญคือใส่ได้เรื่อยๆ ใส่ได้นานๆเลย ดีไซน์ไม่เวอร์ไป ไม่น้อยไป กำลังดีนะ บางอย่างเวอร์ไปก็ใส่แล้วแบบเกรงใจเจ้าภาพ ถ้าเราไม่ได้เป็นเจ้าภาพเนาะ เกรงใจเหมือนกัน แต่อันนี้คือใส่ได้กำลังดีกำลังสวยแล้วรับรองว่าไม่จมค่ะ ถ่ายรูปแล้วไม่จมนะคะ ถ่ายรูปแล้วเด่นแล้วขึ้นแน่นอนค่ะ พูดมากไปแล้วคลิปนี้ยาวมากแน่ๆนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากทนดูแล้วส้มพูดนะคะ ก็กกเอาได้นะคะ ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ